สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมาพ้อก็เสี่ยงเมียง Channel พี่น้องเสี่ยงเมียงภาพมันแซ่บนัวก็ต้มเล้งพี่น้องอากาศหนาว กินน้ำร้อนๆลวกปากว่างั้นพี่น้อง มาสิพาเทน้ำร้อนร้อนๆเลยบ่เว้าหลายพี่น้องบ่แล้วก็สิพากิน มามามาแซ่บๆนัวๆกัน เบิ่งน้ำซุปผมเบิ่งน้ำซุปผม น้ำซุปผมมึงมึง เอ้โหร้อนเลยเห็นบ่ มันร้อนเลยยั่วๆเลยโอ้มีผัก มาเห็นบ่โอ้เทบ่เห็นเว้ย โอ้หล่นบ่เนี่ย ฝุ่นโอ้ย เมนูอากาศหนาวพี่น้อง ต้มเล้งต้มเล้ง ว้าเคี่ยวกับผักเคี่ยว โอเคเดี๋ยวซีมึงน้ำกันพี่น้อง ซีมึงน้ำมันแซ่บบ่ อื้อหือ อร่อย เอาพี่น้องคลิปนี้ก่อนที่เข้าไปเบิ่งการแซ่บนัวฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้นะพี่น้อง ผู้ใดกดแล้วก็เป็นกำลังใจเสี่ยงเมียงครับมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆพี่น้องมาเสี่ยงเมียงบ่หลายพากินพาแซ่บพานัว มามาสิพาซวยมาลุยๆครับลุยๆบ่บ่หลายพี่น้องบ่มีข้าวดอกมื้อนี้ สิซดร้อนๆลวกปากมึงซื่อ อื้อหือ สุดยอดเลยดีบ่ เบิ่งกระดูก กระดูก แต่ว่าคันข่อยแล้วบ่มีคนเนื้อ นี่ก็ อื้อหือ แซ่บดีเลย ต้มเล้ง อากาศหนาว อืม อืม เสียงหมาเห่า ผู้ใดมักแหนมาเด้อ อืม อืม อืมหมาเห่าบัดนี้ บ่ได้ยินหยังเลยบานนี่กู อื้อหือโคตรนัวเลยครับโคตรเปื่อยเลย เบิ่งตอนนี้แยงกัน ตอนนี้แยงกัน ต้มเล้งพี่น้องตอนนี้ไง มามาแหนนำกัน อืม ต้มเล้งอากาศหนาว อืม โอ้โหฟงฟงฟงพี่น้องเอ้ย อืม สายมักแหนมาเด้อบ่ได้กินเยอะมาลุยลุย มาแซ่บๆนัวๆนำกันนะ มาสวยกันนะ นัวเดี๋ยว อืม ยำบักพริกไหม โอ้แซ่บดีว่ะ ไม่ได้บอกเล่น บ่ดีเลย มานัวๆกัน อืม อืมเฮาดีเถอะเว้ย โอ้ยมวนกุ๊บ เบื้องต้นเนี่ย เนื้อย่างดีเลยตอนนี้ ข้อมันพี่น้องข้อไอ้ตรงข้อตรงหัวมัน อืม อืม โอ้โห มันเย็นไว้ดี อากาศมันหนาวนี่ บริสุทธิ์ร้อนๆเย็นไว้ดีอ่ะ อืม มันข้อนะโอ้เหนื่อยอย่างไรเลย อืม โอ้โห <coughs> ทดคอยหมด <coughs> ขออภัย สมัคร โอ้ อืม คันแล่แล้ว <laughs> เอามาต้มเองเนี่ยสงสัยไม่ได้กินได้หรอก บอกเลยครับคันค่อยๆแล่ อืม น่าจะแซ่บเหมือนกันเด้อ โอ้หมอข้อนี่ก็ตอนนึงของมันไม่ข้อดอกโค้งหลังปีกมัน เบิ่งเนื้ออย่างไรเลย อืม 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 <coughs> มากกว่าพริก โอ้ สดควายเลย อืม ขอจะกินน้ำ <coughs> เออ สดพิทาพี่น้องเลย สดบดีเป็นเสือสมัคร อืม มีคนอยู่เมืองนอกญาติ ญาติบอกว่าอย่าสดแห้งอะไรเพิ่นจะกินนี่อย่าสวบแห้งเลย <coughs> ก็สวบค่อยๆเลยกินธรรมดาแหละ แต่มันเสียงดีอะ อือหือ อืม นัว <coughs> อาหารอากาศหนาว มึงเห็นมันสุดหลอกสุดศอกสุดมุมอ่ะ อืมมา มาดูมอง มองใส่มองใส่มัน โคตรนัวเลยอือหือเห็นคือหมาเลยเว้ย พวกเราพี่น้อง <coughs> เศร้า โอ้ทั้งแสบทั้งนัว อากาศหนาวกินร้อนๆ บางทีมันลวกปากบ่โดนแป๊บเดียวก็เย็นแล้ว เนาะพี่น้อง คลิปนี้ดิขอลำขอลากันพี่น้อง ฝากนะเส้นเมียงฝากนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์ ขออนุญาต กดกระดิ่งให้น้ำนะครับผมแฟนเพจก็ ฝากกดตามกดไลค์นะครับผม เส้นเมียงผมยังมากไม่หรอกว่าบ่ค่อยเก่งนะครับผม ไปแล้วครับผม